สามเหลี่ยมรูปหนึ่งมีจุดยอดอยู่ที่ ABC จริงๆจะวาดสามเหลี่ยมยังไงก็ได้แต่ว่าพี่ก็จะชอบวาดเหมือนปกติของพี่นะสามเหลี่ยมนี้ แล้วก็ ABC ที่วาดตรงไหนก็ได้ในทางรูปภาพอาจจะไม่ได้ถูกนะแต่ว่าคำนวณถูกต้อง คำนวณถูกแน่นอน เราก็พี่ตรงนี้แล้วกันนะ ABC A ก็36แล้วก็ B ได้1 2แล้ว C ได้-3กับ4โจทย์มีชื่ออะไรแปลกๆเพิ่มมานะ ความยาวของเส้นมัธยฐาน เราขีดคำว่าเส้นมัธยฐาน มันคือเส้นที่ลากจากจุดไปแบ่งครึ่งด้านตรงข้ามพี่เขียนให้ดู มันคือเส้น ที่ลากจากจุดเดี๋ยวเขาจะให้จุดมาหลังจากคำพูดนี้ พอลากเสร็จแล้วต้องไปแบ่งครึ่งนะไปแบ่งครึ่งด้านตรงข้าม ไปแบ่งครึ่งด้านตรงข้าม มันคือเส้นที่ลากจากจุดไปแบ่งครึ่งด้านตรงข้าม เน้นคำว่าแบ่งครึ่งนะแบ่งครึ่ง ลากไปแบ่งครึ่งด้านตรงข้าม คือเส้นที่ลากจากจุดไปแบ่งครึ่งด้านตรงข้าม เขาต้องการเส้นมัธยฐานที่ลากจากไหนนะ ลากจาก จุด A ตรงนี้คือจุด A เนาะเวลาลากแล้วต้องยังไงกับด้านตรงข้ามนะ แบ่งครึ่ง ลากงี้นะแล้วลากไปแบ่งครึ่ง มันจะแบ่งครึ่ง แสดงว่าจุดดำๆที่พี่ ไฮไลท์เนี่ยมันต้องพอลากไปแบ่งครึ่งแสดงว่าจุดดำๆต้องอยู่กึ่งอะไร กึ่งกลางเพราะว่ามันลากไปแบ่งครึ่งใช่ไหมพี่ก็เลยให้จุดสีดำเนี่ยชื่อว่าจุด D ถ้าดูตามรูปจุด D อยู่กึ่งกลางระหว่างใครกับใคร B กับ C เพราะว่าเวลาลากไปแบ่งครึ่งมันเลยอยู่กึ่งกลาง แล้วเรามีสูตรไหมจุดกึ่งกลางอ่ะ ก็บวกกันหารใครนะ หาร2ก็เอา-3กับ1บวกกันหาร2บวกกันหาร2เลยจุดกึ่งกลาง ทันใช่ไหมอันนี้คือค่า x และค่า y ใครบวกกันนะ4กับใคร4กับ2บวกกันและหาร2งั้นก้อนแรก-3บวก1ได้-2หาร2เหลือ-1อีกอันหนึ่ง4กับ2ได้6 6หารด้วย2เหลือ3 เพราะฉะนั้นได้จุด D มาแล้ว ชื่อว่า -1 3 ขอเขียนตรงนี้แล้วกัน โจทย์ถามอะไรนะ ความยาวของเส้นมัธยฐาน เส้นมัธยฐานคือเส้นสีดำ แต่ว่าเขาถามความยาวเนี่ยถามตัวเนี้ย ที่พี่ไฮไลท์สีเขียวนะ ถามว่ามันยาวเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเราจะหาความยาวมันหาจากไหนได้นะ หาความยาวเส้นเนี้ย ก็หาจาก จุด2จุดใช่ไหม เพราะว่าเรารู้จุดปลาย2จุด เราสามารถหาความยาวได้ ถ้าเรารู้จุด2จุด เพราะฉะนั้นความยาวของเส้นมัธยฐาน มันเกิดจากความยาวของระหว่างจุดอะไรกับจุดอะไรนะ A กับ D งั้นพี่ก็ต้องหาระยะห่างระหว่างจุด A กับ D มา มันก็จะเป็นความยาวของเส้นมัธยฐาน และสูตรคือสูตรไหนนะ สูตรแรกอะลองเขียนเอง ที่เป็นรูทอะ แล้วก็เดลต้า x กำลังอะไรนะ กำลัง2แล้วก็บวกกับเดลต้า y กำลัง2แต่ต้องรู้จุด2จุดนะ ถึงจะหาความยาวได้ แล้วอันเรารู้พอดีไง A กับ D ก็ได้ความยาว เดลต้า x ก็เอา x มาลบกัน จริงๆ อย่างที่พี่บอกว่า x ไหนก็ได้ เพราะว่ามันยกกำลังสองงั้นพี่เอา 3 กับลบ1แล้วกันนะ มันก็จะเป็น 3 ลบลบ1กำลังสองบวกเดลต้า y เอา 6 แล้วกันนะ 6 ลบ 3 แล้วก็กำลังสอง งั้นคู่แรก 3 ลบลบ1ได้ 4กำลังสองเป็น 16 อีกอันหนึ่งได้ 3กำลังสองได้ 9 บวกกันได้ใครพอดี25 แต่ว่าอย่าลืมรูท25นี่ตอบใคร ตอบ 5 เพราะฉะนั้นความยาวของเส้นมัธยฐานตอบ 5อ๋อ นิ้วบังช้อย